Thank you. พี่น้องเถียนักในพระคริสตเจ้าวันนี้เป็นวันพุทธสัปดานท,ที่สิบสองเทศกาลธรรมดาบทอ่านที่หนึ่งแล้วเเห็นว่าต่อหน้าประชาชนกษัตริย์อ่านถ้อยคำจากพันธสัญญาที่ได้พบในพระวิหาราได้ทำพันธสัญญาเฉพาะพระพักพระเจ้าว่าจะดำเนินชีวิตตามพระพเจ้าจะรักษาบทบัญญตัติพิสดีกา และข้อกำหนดของพระองค์อย่างสุดจิตสุดใจสุดวิญญาณจะปฏิบัติถ้อยคำพระสัญญาที่เขียนไว้ในหนังสือนี้ประชาชนทุกคนก็ปฏิญาณจะทำตามพันธสัญญานั้นด้วยเราจรึงเห็นว่าเมื่อหัวหน้าดีประชาชนก็ดีมีสุภาษิตบทหนึ่งบอกว่าประชาชนเป็นอย่างไร ก็ดูที่ผู้วาราชการของพวกเขาก็าคือคนที่เป็นหัวหน้านั่นแหละสนิพระวรสารวันนี้นั้นเราจะเห็นว่าในสมัยของเราเราพบเห็นประกาศสุขเทียมมากมายที่หลายครั้งแซงมาอย่างคนที่คนดีมีจิตเมตตาแต่ที่แท้เขาก็คือหมาป่าที่ดูร้าย พระเยซูเจ้าบอกเราว่าเราจะรู้จักคนเนี่ยจากความประพฤติของเขาคนดีย่อมเหมือนต้นไม้พันดีที่ให้ผลดีส่วนคนชั่วย่อมเหมือนต้นไม้พันเลวที่ให้ผลเลวคนดีจะได้รับการต้อนรับเข้าสู่สวรรค์ส่วนคนชั่วจะถูกเผาในไฟในวันที่เขาจากโลกนี้ไป ฉะนั้นในชีวิตของเราพี่น้องเราต้องตัดสินใจว่าเราจะเป็นคนเลวหรือเป็นคนดีในสายตาของพระเจ้าผลทีไ่ได้นั้นต่างกันแน่นอนแต่เ,เราต้องลงทุนลงแรงเพื่อสร้างความดีนะครับสวัสดีครับข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์